สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> วันนี้มาสอนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ส่อนฮวกครับพี่น้อง
สอนตัว
สอนบ่ได้กิน
<laughs> บ่สอนก็บ่ได้กินละ
ส่อนฮวกกบครับ จากสิมีครับเนี่ยคุณว่ามีอยู่ครับ
ย่างเลาะฟังได้พะเนี่ยนะ
ลองสอนแล้วเบิ่งครับ
ขึ้นไปอีก
<laughs> ครับกำลังสอนนะมันบ่อนอยู่ครับนี่
มีกระบอนบ่
ทรงสิมีฮวกอยู่ครับนี่
โอ้มันสิบ่ลงเลิกหรอบ่
โอ้ยมันบ่ลงเลิกดอก
กำลังสอนมาครับ
ปั่นกินเนี่ยเด้อ
เบิ่งครับสิได้บ่ครับนี่
มันอยู่ประกินได้เด้อไปยินวัน
สอนไปไม่
มีนวลเลย
แต่พี่น้องทั้งเงินไหล
สอนพ่อได้กินครับถ้ามีก็ได้
มา ตาย
คือเราถูกหลายนะ
บ่ถือน้อยก็ถือหลายละบ่ถือหลายก็ถือน้อยครับ
มีหอด
มี
มีครับ
ตัวใหญ่มันโลเดียวกันไม่ กัน
ซ่อนไปซ่อนไป เอามา
ทัน
มันไปขามันเต้นเลย มันไปขามันเต้นแล้ว ผ้ามันลง
ได้อยู่10 ตัวอยู่
ฮะ
เก็บเทียหน่อยเทียนิดไปครับ ป๊าดลูกอีปูในบ้านไหล
หมูหาง หลายครับ
ได้ว่าไปยังส่วน
ได้10 กว่าตัวอยู่
โอ้ ต่อยสองเจียวกันเลยบกตัว เอาน้ำหยอดได้ไหม น้ำหยอดกับขู่เนี่ย
นี่ครับเทียหนึ่งได้ซ้ำนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวสอนไปเรื่อยครับ
ขึ้นไป
เนื้อเบิ้ง เอารอบสองถือป่ะครับเนี่ย ครับพ่อได้ จับครับ ว่าถือว่าร้ายครับ
คือปลาโคก
ไหวไหม
โดยที่คนมัน หลายหากินลำบากครับ ของแสบมีหน่อยครับ <laughs> บกหวก <laughs> เอานี่ของงูครับประเดี๋ยว
อะไรโคก
ติดของงู
ไปไปไป
ไป
ไปไป
ถือว่า
นี่ตัววะคือกัน นี่อยู่มันนี่ ตัวเดียวก็กินเหมือนกัน
มีบ่หลายครับ เดี๋ยวนี้ครับ คือบ่
หลายก็มีหันเยอะ
ถือว่าครับรอบนี้ครับนี่
ถอดมาเด้อ เรื่องไหน พิจารณาปะ
พิจารณา
เอาวะ
เอา นี่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ติดกัน
ปูมัน
ตัวเองกัน
ก็ถือว่าหลายครับ บ่ถือเท่าไรครับพี่น้อง <laughs> เวียงรอบมือครับพี่น้องครับ ใส่ผ้าดางบ่เคยถือครับ เวียงบาทละ2ตัว3ตัวอยู่ครับพี่น้อง <laughs> บาท2-3ตัวครับ สอนไปเรื่อยครับ บางครั้งก็ถือบางครั้งก็ไม่ถือครับพี่น้อง <laughs> หายากอยู่ครับ พอดังสอนดีครับ รอบเมืองไหมครับ ทีมันถือครับพี่น้อง เอาขึ้นหัวเก่า มาของเก่านี่ละ ถืออีกบ่
อีกบ่
ฮะ
นี่เหรอ ถือละ
ตัว เวลาจะเดี๋ยวเราขึ้นให้เขาหลักอยู่
เอาหบสือมีอยู่ครับนี่
ขึ้นได้อยู่เขาเก็บ หรือว่าที่เดี๋ยวมันเตือนออกถึงมันขาลาย
เขียดจะหน้าก็มีครับ
แม่นจะเขียดซะ หลายก็เก่าอยู่ใช่ไหม
ไม่เขาต้องเป็นขา
ซุปเป็นขาครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่ขาหนึ่งคือกัน
ก็แปะสิบขา
เจ็บก่อนครับพี่ครับ <laughs> เดี๋ยวจะอ๋อหนึ่งเลยครับ <laughs> เอาไปชีพครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกันนะเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย